นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัม มา สัมพุทธัสสะเอวังเจตปุตโต ปรามนังโพเชตวัง ปา ทยันสัทธา ยา ตัสสมทุนอง ตุมพันเจ วะ ปะกมิคสถินจะทัตวัง มะเค ทะเปตวังทักขินาทังอุคิปิตวัง มหา สัตตัสสังวสโน กาสัง อาจิคันโต อา หัง ติ ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระธรรมบัณฑิต อธิบดีสงฆ์วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก และขอเจริญท่านพระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธเมธีชนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันพิเศษ วันนี้วันที่ห้าธันวาคม ทางวัดพระรามเก้าพร้อมกับญาติโยมได้กำหนด ให้มีการจัดเทศมหาชาติ เทวาธิราชไทย เพื่อน้อมรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ณ ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า วันนี้ เนื่องจากเป็นวันพิเศษ อาตมาก็ จะได้อัญเชิญ แหล่พิเศษ หรือว่าแหล่เทิด พระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าแม้พระองค์จะ สวรรคต จากพวกเราไป แต่ก็มีแหล่ที่ท่านอาจารย์ชัยชนะบุญโชติท่านเขียนเอาไว้ ยังไม่ให้ใครร้อง อาตมาก็ว่าจะมาขับให้ฟังวันนี้นะ ก็ ห้า ธันวา มหา มงคล องค์ภูมิพลมหา ราชา ปกครองแผ่นดินเอาทินไทยมา เนิ่นนาน หนักหนา กว่าเจ็ดสิบปี ปวงชนพ้นทุกข์ เป็นสุข ทั่วไป นะก็ด้วยอาศัยพระบารมีของมหา ราชา และพระราชินีปกเกล้า เกสีอยู่ทุกวันมาพระเหมือนร่มโพ ต้นโต สูงใหญ่เราเป็นที่อาศัยของหมู่ปักษา แดดร้อนฝ หลังช่วยบางกายาเปรียบเหมือนแค่หาใหญ่ และร่มเย็นพระเป็นฉัตรแก้วไว้คอยปกเกตนคนทั้ง ประเทศช่วยดับทุกเข็ญประสบ นิกรเดือดร้อนรำเค็ญไม่เคยว่างเว้นช่วยเหลือท่านใด ดังร่ม สุริยันของพระจันทรลอยร้อน อัมพรแผ่ รังสีให้เมตตา ปราณี มีน้ำพระทัยมากล้นหลั่งไหล ให้แก่ปวงชนดุจดังสายฝนหล่น ฉโลมลา ชุ่มชื่นชีวาไปทุกแห่งหนพระเป็น หลักชัยให้ไทยทุกคนอยากดีมีจนห่างพ้นภัยพาน แดนใดกันดารพระองค์ท่านสดับ เสด็จไปประทับช่วยเหลือชาวบ้านเหนือใต้ ออกตกวกไป อีสานเยี่ยมเยือนทุกยานด้วยความห่วงใย บุกป่าผ่าดง พระทรงดำเนินข้ามโคตรเข้าเหินหา ย่อท้อมาให้เสโท ย่อยหยาด เพื่อราชสุขใจหนทางไกลไกลพระไป โปรดปราณรักราชดังลูก พันผูกชิดไกล จะหา ผู้ใดเหมือนพระองค์ท่านอาตมภาพพระครูพิพิธธรรมภาณขอพระราชทานเอื้อนเอ่ยวาจา ถ้าผิดพลั้งไป ในราชาศัพท์อาตมายอมรับว่าด้อยการศึกษา แต่ความภักดี เหนือยิ่งชีวา เถิดทูลราชาไว้ยิ่งสิ่งใด ห้า ธันวาผ่านมาอีกรอบตามแนวระบอบปัจจุบันสมัยพระภูมิพลล้นเกล้า เผ่าไทยให้พระ ทรงชัยสุขเกษมเปรมปรีที่ขายุโก โหตุส่งท้ายขอน้อมถวายพระพรชัยศรีนะทุกๆพระองค์แห่งวง จักรีของพระภูมิ ทรงพระ เจริญ น นาน แล นี่ก็ เป็นแหล่เก่าๆท่านแต่งไว้ตั้งแต่ตอนครองราชย์หกสิบปี นะยังไม่มีใครร้อง หานักร้องมาร้องเพลง นะเทิด พระเกียรติแต่ก็ยังไม่มีใครร้องให้ท่านอาตมาก็ได้นำมาขับ นะเพื่อเป็น บุญเป็นกุศล อันนั้นต่อไปนี้ ก็จะได้ ว่าใน ประจำกันนะในการจุลพลเนี่ยเป็นการที่ชูชกนะได้เดินทางเข้าสู่ป่าเล็กๆป่าโปร่งๆนะได้พบพรานเจตบุตรพร้อมหมาล่าเนื้อ ชูชกก็ได้ปีนป่ายขึ้นต้นไม้พรานเจตบุตรเงื้อหน้าไม้หมายจะยิงเสียให้ตาย ขณะนั้นชูชกแกเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดี จึงบอกว่าเฮ้ยเจ้าพรานป่า ถ้าแกฆ่าข้านี่ข้าตายคนเดียวนะ แต่เอ็งนี่จะต้องตายเจ็ดชั่วโคตรเชียวนะ ชูชูชกใช้เล่ห์เหลี่ยมจนพรานนั้นชะงัก ก็ถามไปได้ความยังไงชูชกก็ หลังจากที่พรานเนี่ยได้ลดหน้าไม้ลง ก็ได้ชูกลักพลิกกลักขิงว่า ข้าเนี่ยเป็นพระราชทูต นี่ได้นำพระราชสารสารจากพระเจ้ากรุงสนชัยที่ข้ามานี้ก็เพื่อมาทูลเสด็จพระเวสสันดร ให้กลับไปครองพระนครดังเดิม เจตบุตรแกเป็นคนป่าก็หลงเชื่อ ได้เชิญชูชกพักผ่อนหนึ่งราตรีรุ่งเช้าก็ได้ตระเตรียมน้ำผึ้งน้ำอ้อยเนื้อย่างผลหมากรากไม้ เป็นเสบียงให้ชูชกและได้ชี้ทางไปสู่อาสมอาสมของอจจุตดาบส ตรงนี้ในการนี้มีแหล่ แหล่เขานะจะว่าให้โยมได้ฟังเนาะ เนื่องจากว่าเวลาก็ล่วงเลยมาแล้วว่ากันสักหนึ่งแหล่ก็ตบท้ายด้วยแหล่สรุปนะ มา พระเม ดวงกันรามหา รามพฤทธาเท้า พุทธสาร เอสมองเอโสปะพะโต อันว่าเขาพระหิมพานต์ภูมิพนัสบันโพธพิสัยสูงเสมอเมฆเซโลมอ เซลมโย เทียนยามศิลา ลาย และอดิเรกอารามรุ่ง ราวกับรายรัตนางมณีนพเก้าแก้มเกิดกับก้อนผาง บางก็เรือเรื่องเรื่องบุตรสยมรา จันรัตจันรุน บางเป็นสีรุ่งพุ่งพ้นเพียงอัมพระพื้นนภากาศ บางก่อนเด่นแดงเป็นแสงดาดดุดดวง ประพานเพชรประพัดสอน ที่สี แสดก็สอดซ้อนสลับซับ กันสานเซน มรกตผู้กามแก้มกับโกเมนหมกดาน เห็นพิจิตดังเจียรนายอุไร เรียบ ไผ่ทูลทับทิมปัดเฮืองเทียบปัตมราชรัตนังนินแนม แก้มพร้อยพลึกเรื่องมาเรื่องแสง ที่เขียวขาบก็ขาบแข่งขจิตขใจ บางเป็นสีอันชนะชอวิเชียรชายโชดช่วงชัชวานวาว ประดุจดาวประกายพฤกพรายพร้อยพระพรางปราบ เมื่อต้องแสงสุริยก็ระยับวับวาบเป็นว งแวววาววามสว่างตา ที่พุทธพื้นเป็นแขนขาผู้ ตะเพิงพอก บางแห่งหินนี่ก็เงือมงอกแง่งามชะโงกชะงันงาย ลางเล่าก็ทลายลีลั่นสะบันบินหินเห็นกระเด็นดอก เหมือนบุคคลมาเข็นข้อรอรอรอนให้รอรอย เป็นรอยร้าวรานระคายควรจากพิศวง ที่เวิงวงชวากวงเวียนสลายไตรตรวยหอยหุบคูหาเหี่ยว เห็นเป็นปล่องเปลี่ยวโปร่งปลอดตลอดเลละลิบละลานตางที่ภาคพื้นเป็นน้ำผาพุงฟงขจายเป็นสายโปรย ดุดไข่สุรายโรยร่วง เป็นเรโนนาทรงสนานที่หินย้อยห้อยยานเป็นน้ำหยาดหยาดหยดยาเยือกเย็นอย่างอมฤตยังวา รี ชา ตาเว ทางนามัสติ ตั้งพิธีกองกุลกระทำนมัสการ ไม่ขาดวันสำคัญว่าอริยธงชัย ชายจีวร แห่งพระปัจเจกโพธิแต่ก่อน นาน แล ง ยังอาจทั้งอันว่าอาจอันใดยังมิได้ปรากฏจุนิยปเทในจุนิยบทปัจฉาภาคภายหลัง ตั้งอาจทั้งอันว่าสมเด็จพระบรมนาถศาสดาจารย์เมื่อจะโปรดประทานอาจอันนั้นให้แจ้ง จึงตรัสว่า ภิกขเว ดูกราสงผู้กลัวภัยในวัฏสงสาร พรามณพันธวนว่า เท่าผู้เป็นเผ่าภารทวจโครธที่ชงควิสัย สุตวาเมื่อได้สดับสุนทรคดีสิ้นเสร็จสุดอันนายพเนจรเจตบุตรบอกแจ้งจำทนาดนายพนัสวิธี เถื่อนทุเรศ อุทาคจิตตงเท้าทาลิเชต ก็ชื่นบานบันเทิงใจ ยกยามระวัง ใส่ลายสะพลักแรง ละลา ละลัง ปะทาคินังกตวา เท้าก็กระทำปะทักษิณสินตติยวันเวียนรอบชอบทิ้ง อาจุตองอันว่าพระจุตฤษี ผู้สร้างโปรดยะถาปเทเส สำเร็จอิริยาบถบำเพ็ญพรเพิ่มขนวด ใน ประเทศที่ใด ปกามิเท้าก็บายพักเฉพาะ ย ต่างประเทศ สัง สู่ ประเทศ ที่นาน แล จุลวนวรรณนานิธิตาประดับด้วยพระคาถา สามสิบห้าพระคาถาก็สมสมัยได้เวลาขอสมมุติยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้